สีอะไรคะ บ้านหลังสีอะไรคะ ไผ่ตันซอย5ใช่ไหมคะ
หนูซอย2อะค่ะ
ซอย2คุณพี่คะวัดไผ่ตันซอย2อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อที่
ก็สำหรับเคสนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณชุมชนวัดไผ่ตันนะครับ เป็นชุมชนแออัดบริเวณนี้ก็เป็น ชาวต่างด้าวที่เป็นผู้ป่วยโควิดด้วย แล้วก็มีเด็กเล็กอยู่ในบ้านด้วยครับ
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราเดินทางไปไงคะ เดินเข้าไปเหรอคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจอดรถไว้ที่บริเวณเมนลานเผาศพของวัดไผ่ตันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าซอยไป
ค่ะ
ซึ่งซอยเนี้ย ก็เป็นซอยแค่แบบเฉพาะมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้อะ
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม ก็จะยากนิดนึงในเรื่องการสื่อสาร ครับ ตอนนี้หลักๆก็มียานะครับก็เป็นยาสำหรับผู้ป่วยด้วย ยาให้เด็กน้อยด้วย
ค่ะ
ก็มีอาหารของสดเป็นฝรั่งที่มีผู้บริจาคมาวันนี้ให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำพริกมีไข่ แล้วก็มีน้ำแล้วเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมที่ทุกคนร่วมกันบริจาคเข้ามาครับผม สร้าง เลยไปอีกไหม
มันจะมีพื้นที่ก่อสร้างอีกใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้แคมป์ บ้านหลังสีอะไรคะ
หนูละคะ
ไหนอะบ้านหลังสีอะไรคะ
คือว่า
ฮะ บ้านหลังสีอะไรคะ
สีน้ำเงินก็ได้ค่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน นี่เหรอคะ ฟ้านี่เหรอ ที่มีมอไซค์จอด ที่มี ตู้ซักผ้าใช่ไหม
ตู้ซักผ้าแป๊บนึงนะคะ
ที่มีร้านกับข้าวใช่ไหม
อ๋อไปอยู่
ไผ่ตันซอย5ใช่ไหมคะ
หนูซอย2อะค่ะ
ซอย2คุณพี่คะวัดไผ่ตันซอย2อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อที่ ถามอยู่พี่ผู้ชายมองอยู่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นพี่ผู้ชาย
นี่นะคะ
อันนี้จะไปที่ไหน
จะไปหา
ที่ค่ะถือกล่องมาม่า
แตงโมค่ะ
นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่พี่ผู้ชายถามอยู่มานี่
อ๋อโอเค มาพี่อ๊อฟ
อันนี้ใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ ใช่ใช่
ใช่ใช่คุณแตงโมใช่ไหมคะ หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ฮัลโหล
หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
จะวางของไว้ตรงนี้นะ ดูแลสุขภาพนะครับ
มียาสำหรับเด็กด้วยนะคะ
วันนี้นะครับก็เอาของมาให้สำหรับผู้ป่วย4เคสนะครับผมก็จะมียาแล้วก็มียาฟ้าทะลายโจรแล้วก็อาหารส่วนหนึ่งด้วยนะครับสำหรับกักตัวในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ไปขนของกันครับ ครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับที่มามอบของสำหรับผู้ป่วยโควิดบริเวณ แถวเลียบด่วนนะครับก็จะมี4เคสในบ้าน1หลังแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นชุมชนแออัดแถวบริเวณวัด ไผ่ตันนะครับผมก็สำเร็จแล้วสำหรับของต่างๆที่ทุกๆท่านได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออลงกตมาแล้วก็ได้ทำการเซตของทั้งยาทั้ง
อาหารแห้ง
สมุนไพรฟ้าทะลายโจรทั้งอาหารแห้งปลากระป๋องมาม่าเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากของที่ทุกๆท่านได้มอบมาให้นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมบุญแล้วก็ร่วมบริจาคของก็สามารถส่งมาได้นะคะที่ ร้านนาถะนะคะที่อยู่ซอยประชาชื่นเนาะแล้วก็ สามารถส่งมาได้กันเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ยังต้องการอย่างยาฟ้าทลายโจรก็ยังรับอยู่นะคะหรือว่าจะเป็น พวกยาสำหรับเด็กเราก็รับนะคะเพราะว่ามีหลายๆเคสเลยเนาะที่มีเด็กนะคะก็หรืออาหารสดนะคะเราก็สามารถมาร่วมได้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ